กล้อง เอาแต่เสียงโอเค ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ พบกับการเรียนออนไลน์นะคะ ของสายชั้นป.1 โรงเรียนอนุบาลด่านช้างอีกแล้วค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 15 นะคะ เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2564 นะคะ ก็เข้าสู่ช่วงของปลายสัปดาห์แล้ว ในช่วงนี้คุณครูจอยก็อยู่กับคุณครู ดลพัฒน์นะคะ ซึ่งท่านเป็นรองหัวหน้าของสายชั้นของเราด้วย สวัสดีค่ะคุณครูเจี๊ยบ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะคะ
อืมค่ะ
<laughs> ไม่ทราบว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตของท่านผู้ปกครองนะคะ มีปัญหาขัดข้องอะไรอย่างไรบ้างหรือเปล่านะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่ทีมงานของเรานะคะ ก็จะได้ทำการปรับปรุงนะคะ ในเรื่องระบบซอฟต์แวร์ต่างๆนะคะ
ค่ะ
เพิ่มประสิทธิภาพการส่งสัญญาณนะคะ ในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ ผ่านทุกๆช่องทางให้มีประสิทธิภาพยิ่งดียิ่งยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆพบกับคุณครูเจี๊ยบนะคะ แล้วก็ในเนื้อหาวันนี้เรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
ค่ะ จะเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนเดิมนะคะแต่เราจะเจาะเป็นเรื่องๆไปนะคะ สัปดาห์ที่แล้วต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนี่เราเรียนเกี่ยวกับ สิ่งรอบๆตัวเรานะคะ แล้วเราก็ สามารถแบ่งเป็นจำแนกเป็นนะคะอันนี้บางทีใช้คำศัพท์เด็กๆจะได้เข้าใจง่ายนะคะ
ค่ะ
เราจำแนกออกเป็นสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ทีนี้นะคะ เราจะมาดูสิ่งมีชีวิต แบ่งออกเป็น3กลุ่มนะคะหรือจำแนกออกเป็น3กลุ่ม นะคะอันแรกเลยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
โอเค
นะคะ สิ่งมีชีวิตก็จะประกอบไปด้วย แบ่งเป็น3อย่างนะคะอันแรกเลยคน นะคะคนนี้ก็คือ เด็กๆก็คือตัวเองอย่างเงี้ยนะคะคุณพ่อคุณแม่ หรือปู่ย่าตายายนะคะจริงๆเขาอาจจะ บอกในอยู่ในกลุ่มเดียวกับสัตว์ก็ได้แต่เราแยกนะคะเพราะว่าคนเรา มีมันสมองที่ใหญ่กว่าสัตว์ก็เลยไม่รวมกับสัตว์นะคะ เราก็จะ อันนี้คุณครูจะพูดนิดเดียวเพราะว่าจะไปซ้ำกับของคุณครูอายวิชาสุขศึกษาเพราะเด็กๆในป.1 เนี่ยนะคะก็จะเรียนเกี่ยวกับ ร่างกายของตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราบอกว่า ครูจะพูดเล็กน้อยนะคะสำหรับคน อันที่สองนะคะพืชกลุ่มที่สอง นะพืช กลุ่มที่สาม ก็จะเป็นสัตว์นะคะซึ่งเราจะเรียนต่อไปในสัปดาห์หน้านะคะ เดี๋ยวครูย้อนนิดนึงนะคะส่วนต่างๆของร่างกายที่เรียนใน วิชาสุขศึกษาแล้วนะคะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับอวัยวะภายนอกนะคะส่วนที่เห็นได้โดยไม่ต้อง ไป สังเกตอะไรคือมองปุ๊บเราจะรู้ว่าอวัยวะภายนอกของเราเนี่ย ประกอบไปด้วยอะไรบ้างแต่ภาษาวิทยาศาสตร์ก็จะบอกว่าส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ภายนอกก็เรียกว่าอวัยวะภายนอกเหมือนกัน ส่วนอวัยวะภายในนะคะเราก็ทำใบงานไปแล้วนะใบงานที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เรียกว่าอวัยวะภายในเราจะเห็นได้ก็ต่อเมื่อ เอ็กซเรย์หรือสแกนเข้าไปนะคะ อย่างนักเรียนเนี่ยนะคะตัวเล็กๆเนี่ย ก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับร่างกายตัวเองก่อนนะคะ สัตว์นี่ครูเว้นไว้ก่อนนะคะอาทิตย์หน้าเราจะเรียนกัน อันที่จะเรียนวันนี้ก็คือพืชนะคะ นักเรียนเห็นต้นไม้ต่างๆเนี่ยก็ถือ ต้นไม้ต้นเล็กต้นใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการ เรียกว่าพืชหมด นะคะ เราสามารถแบ่งออกพืชได้เป็น พืชบก พืชน้ำ พืชอาศัยเรามาดูอันแรกเลยนะคะ พืชประกอบไปด้วยอะไรบ้างเนี่ยที่เราเห็นเป็นต้นไม้นะคะมีส่วนประกอบ5อย่าง ได้แก่1ราก2ลำต้น3ใบ4ดอก และ5ผลและเมล็ดนะคะ พืชที่มีลักษณะโครงสร้างที่เหมาะสมบริเวณที่ขึ้น อย่างเช่น พืชบนบกหรือพืชก็คือพืชที่อยู่บนพื้นดินนั่นเอง นะคะพวกนี้จะมีลำต้นที่ ใหญ่บ้างเล็กบ้างนะคะตั้งตรง นะมีรากที่แข็งแรงเพื่อปักลงไปในดิน อย่างลึกลงไปในดินเพื่อยึดให้ลำต้นนั้นตั้งตรงอยู่ได้นะคะ อันที่สองพืชน้ำ หรือพืชที่อยู่ในน้ำนะคะเป็นพืชที่สามารถปรับตัวให้สามารถอยู่ในน้ำได้ ลำต้นก็ไม่ใหญ่ต้นจะเล็กๆนะคะ มีรากและลำต้นที่ช่วยพยุงให้ลอยอยู่ในน้ำได้ เช่นแหนนะคะอันเขียวๆเลยนะคะ บัว จอก อันนี้บ้านเราจะเห็นบ่อยใน อ่างเลี้ยงปลานะคะ จะซื้อมา สาลายค่ะ ผักตบชวาในไกลบ้านใครมีดอกสวยนะคะ แต่อันตรายไว้ในแม่น้ำลำคลองจะตัน และอันขวามือสุดเนี่ยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คงจะทำกับข้าว เช่นแกงส้มอะไรเงี้ยนะคะ นักเรียนสังเกตฟองขาวๆนะคะ นี่ก็จะช่วยพยุงให้ กิ่งมันลอยอยู่ในน้ำได้ ต่อไปค่ะ อันนี้พิเศษหน่อย พืชอาศัยก็คือพืชที่อยู่บนต้นไม้อื่น เราจะเรียกว่ากาฝากนะคะ ที่เรารู้จักกันดีที่เราเห็นบ่อยๆนะกล้วยไม้นะกล้วยไม้ก็เป็นไม้ป่านะ ความสวยงามของมันทำให้คนแนะนำออกมาปลูกข้างนอก นะคะ เห็นไหมคะสวยมากนะคะ เมื่อก่อนอยู่ในป่านะคะ ไม่ใช่เป็นไม้ตามบ้านนะคะ เขาก็จะมาขึ้นในป่าเกาะอยู่บนต้นไม้อาศัยน้ำเลี้ยง แร่ธาตุอาหารจากต้นไม้ใหญ่ๆ ฝอยทอง ฝอยทองนี่นักเรียนอาจจะไม่ค่อยรู้จัก แต่นักเรียนนั่งรถไปเนี่ยข้างทางหรือผ่านต้นไม้ใหญ่ๆนักเรียนสังเกตนะคะ บางทีจะมี ต้นอะไรเหลืองๆเป็นเส้นเป็นใยพันอยู่ข้างบนเลยนะคะ อันที่สองอันที่สาม ก็จะมีหลายชนิดที่ อาศัยดูดน้ำและสารอาหารแร่ธาตุต่างๆ จากต้นไม้ใหญ่ๆ นี้เรามาดูส่วนประกอบ เมื่อกี้ว่าต้นพืช มีส่วนต่างๆอะไรบ้าง อันที่หนึ่งรากสองลำต้นสามใบ สี่ดอกและผลนะคะ มาดูอันแรกเลย รากเป็นส่วนที่อยู่ใต้ดินเพื่อยึดเอาพืชเอาไว้เพื่อไม่ให้ล้มไปไหน เวลาโดนน้ำโดนลมพัดแรงๆนะคะ ก็สามารถทำให้ต้นพืชอยู่กับพื้นดินได้ รากอันที่หนึ่งเลยนะคะ ได้แก่รากแก้ว ก็คือรากที่มี เส้นตรงๆนะปักลงไปแนวดิ่งเหมือนเรายืนเนี่ยนะคะ นะเส้น รากจะแข็งแรง อันที่สองรากแขนง รากแขนงก็เป็นรากที่อยู่ในแนวนอนนะคะ นะก็จะช่วยดูดซับดูดซึม นะภาษา วิทยาศาสตร์ก็ นะ เรียกว่า ออสโมซิสนะคะ ช่วยลำเลียงช่วยเอาน้ำดูดน้ำเข้าไป รากนี้ก็เหมือนหลอดดูดน้ำนะคะ ถ้านักเรียนเอา ต้นพืชที่มี ที่บ้านนะคะนักเรียนถามผู้ปกครองหรือคนแก่ๆเนี่ยลองเอาต้นกระสังต้นกระสังจะใสๆนะคะ นะเวลาเราเอาไปแช่น้ำสีผสมอาหารไม่ต้องเข้มข้นนักนะคะ สีจางๆถ้านักเรียนมาเรียนกับครูที่โรงเรียนก็ได้ทดลองเนาะตอนนี้ลองทำที่บ้านดูนะคะแช่ไปในแก้วที่มีสี ทิ้งไว้ไม่กี่ชั่วโมงมันก็จะดูดซึมเข้าไปในลำต้น รากดูดขึ้นไปลำต้นนะคะทั้งใบ สีแดงไปเลยค่ะ นะปีก่อนๆนักเรียนเนี่ย ทดลองไปหาต้นกระสังก็ค่อนข้าง ยากหน่อยนะคะ พอได้สัก ช่วงบ่ายๆเย็นๆเราไปดู ใบก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงเลยค่ะ
ต้นมันจะตายไหมครับ
ต่อไป รากฝอย เราจะพบได้จากพืช โดยสังเกตนะคะ อย่างเช่นรากต้นหอมเนี่ยนะคะ มันจะเป็นเส้นเล็กๆขนาดเท่าๆกันแต่มีจำนวนมากเป็นกระจุกเลย อีกอันหนึ่ง รากที่เราดูได้ง่ายที่สุดอย่างเช่นเราให้ไปคุณครูให้ไปถอนหญ้าเนี่ยสมัยเด็กๆได้ถอนหญ้าบ่อย ก็จะเป็นรากต้นพืชนะคะเราจะพบในขณะที่ ยังต้นเล็กๆอยู่ พอโตไปสักระยะหนึ่ง ก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะคะมีเปลือกแข็ง ในภายหลังมีน้ำที่ ลำเลียงน้ำสารอาหารแร่ธาตุต่างๆขึ้นไปสู่ใบดอกผล นะคะเหมือนท่อประปานะคะเวลาส่งมาก็ไปแยกไปตามบ้านนั่นเอง นะคะ ลำต้นของพืชบางชนิดยัง ทำหน้าที่เก็บอาหารนะบางครั้งเราจะดู เป็นรากแต่จริงๆมันคือลำต้นเช่นขิงตอนนี้กำลังฮิตเลยนะคะ น้ำขิงเนี่ยเป็นน้ำสมุนไพร เขาว่าสามารถ สร้างภูมิต้านทานโรคโควิดได้นะคะ อันนี้รากนะคะไม่ลำต้นนะคะไม่ใช่ราก อันที่สองขมิ้นนะ ขมิ้นก็มีประโยชน์เป็นสมุนไพรเอามาตำแกงได้ ทำมาสีผสมอาหารก็ได้นะคะ นะเป็นสมุนไพร อย่างหนึ่ง ต่อไปราก ลำต้นที่คล้ายๆรากนะคะ ก็ได้แก่มันสำปะหลังอันนี้จะคุ้นเคยกับนักเรียนที่บ้านนักเรียนอาจจะปลูกนะคะ พอเราขุดขึ้นมาเราก็คิดว่าเป็นรากมันแต่จริงๆมันคือลำต้นนะคะ พวกนี้ก็จะมีเส้น รากแยกออกไปอีกนะคะรากของมันโดยเฉพาะเลยอันนี้จะเป็นลำต้นนะคะที่อยู่ใต้ดิน อีกอันนึงข้อสอบชอบถามนะคะ เผือก เขาถามว่าเผือกเนี่ย คือลำต้นหรือรากนะส่วนใหญ่จะตอบนักเรียนยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะอันเนี้ย คือลำต้นที่อยู่ใต้ดิน ถ้าใครขุดมาใหม่ๆเนี่ย มันจะมี รากแตกออกมารอบๆนะคะ ต่อไปลำต้นอีกอย่างหนึ่งมี ที่เขาจำแนกออกเป็นสองพวก อันแรกเลยลำต้นตั้งตรง นะคะเช่นต้นปาล์ม ต้นมะม่วงต้นมะยมต้นไผ่ นะคะแต่มีลำต้นอีกชนิดหนึ่งที่มีหนามรอบ นะคะ อย่างนี้เราจะเห็นใบใช่ไหมคะแต่ มีอย่างเช่นกระบองเพชรเนี่ย มันจะอยู่ในทะเลทรายแห้งแล้ง ฉะนั้นมันไม่มีใบนะนักเรียนก็คือเห็นใบไม้ใช่ไหมคะ ใบจะเปลี่ยนเป็นรูปหนามแหลมเพื่อลดการคายน้ำ อีก ชนิดหนึ่งลำต้นเลื้อยพัน นะคะถ้าเขา มีลำต้นเล็กๆอย่างเงี้ยเขาก็ไม่สามารถจะ ตั้งโต้ลมได้นะคะเขาก็จะเลื้อยไปตามพื้นดิน แตงกวาเหมือนกันนะคะ คนที่ปลูกส่วนมากจะ หาหลักให้มันอยู่หรือทำขาให้มันอยู่ แล้วนักเรียนก็สังเกตหนวด นะคะ หนวดของมัน ก็คือส่วนที่แปลงมาจากใบเพื่อการอยู่รอดของเขา เขาจะพันรอบ หลักหรือเสา รั้วบ้าน นะคะ หรือต้นไม้อื่นๆ ต่อไปเป็นใบค่ะ ใบพืชนะเรามองไปปั๊บเราก็จะมองเห็นส่วนที่เป็นสีเขียวมากเลย คือเห็นต้นไม้ปั๊บสีเขียวขึ้นก่อนเลยนะคะเพราะมีจำนวนมาก มีขนาดต่างๆรูปร่างต่างๆสีส่วนใหญ่จะสีเขียวแต่ก็มีนะคะสีเหลืองสีแดงนะคะ แล้วก็มีผิวสัมผัสหมายถึงใบไม้เนี่ย เราเอามือลูบจับเนี่ยบางทีก็ลื่นบางทีก็สากนะคะผิวสัมผัสก็จะไม่เหมือนกัน สัมผัสนี่แปลว่าเอามือไปจับนะคะจะรู้สึกว่ามันลื่นหรือมันสาก ใบนั้นสามารถผลิตอาหารใช้พลังงานแสงอาทิตย์มา แปลงเป็นสารเป็นอาหารเรียกว่าการ สังเคราะห์แสง การสังเคราะห์แสงก็คือขั้นตอนการ ผลิตอาหารของพืชนั้นยังมีการดูดซึมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ นะคะต้องใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในการสังเคราะห์แสง แล้วก็คายก๊าซหรือปล่อยก๊าซ ออกซิเจนมาให้เราหายใจ สังเกตว่าเวลาเราเนี่ยนั่งใต้ต้นไม้นะคะ เราจะสดชื่นโดยเฉพาะต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ เพราะว่า ต้นพืชเนี่ย ปล่อยแก๊สก๊าซนะในจริงๆต้องเรียกก๊าซนะคะแก๊สนะคะ สมัยก่อนๆเขาเรียกก๊าซก็เลยติด นะคะภาษาวิทยาศาสตร์ต้องเรียกแก๊สไม่ใช่แก๊สหุงต้มเหม็นๆนะคะ อันเนี้ย พอเราไปนั่งปั๊บเนี่ยถ้าต้นไม้เยอะๆเราจะรู้สึกสดชื่นเพราะว่าต้นพืชเนี่ย คายก๊าซออกซิเจนมาเราหายใจออกเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือควันจากท่อไอเสียต่างๆต้นพืชถ้ามีจำนวนมากมันก็ช่วย ดูด นะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในการ สร้างอาหารนะคะ สไลด์ไม่ขึ้นค่ะ เดี๋ยวรอได้แป๊บนึงลูก อ๋อขอโทษ นักเรียนดูรูปใบต่างๆนะคะจริงๆเนี่ยมีเยอะกันนี้นี่ครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะจะมีใบ ยาวเป็นรูป หอกนะคะใบยาวเป็นรูปไข่ หรือใบกลมๆมีแฉก ใบเป็นกลุ่มนะคะมีหลายใบในหนึ่งก้าน นะใบที่มีสีสันผสมไปอันนี้ครูเสริมนิดนึง นะคะ ใบที่มีสีเนี่ยเนื่องจากมันมีดอกแต่มันเล็กมันไม่มีส่วนอะไรที่จะล่อแมลงมานะผสมเกสรเขาก็เลยมีใบสีเป็นไม้ประดับก็ได้เห็นไหมคะบางทีก็ใบโกศลนะที่บ้านนักเรียนมีไหมส่วนใหญ่จะเยอะนะคะ สีจะมีสีเขียวสีแดงนะ จริงๆมันมีดอกนะคะ มันก็ช่วย ดึงดูดแมลงเพราะมันมีสีสัน ต่อไปดอกอันนี้จะพูดต่อเนื่องเลยนะคะดอกก็เป็นส่วนที่ สีสันสวยงามนะคะดูดอกไม้หลากหลายอันนี้นะคะ สีสวยบางทีมีแต่สี ล่อแมลงมาแมลงชอบนะคะหรือบาง ครั้งอาจจะมีสีขาว มีกลิ่นหอมๆนะพวกแมลงพวกนกเนี่ยก็จะมา ดมๆนะคะ นักเรียนเห็นดอกสีส้มนี้ไหมคะ ตรงกลางก็เรียกว่าเกสรใช่ไหมลูกนะคะเมื่อมีผีเสื้อ แมลงต่างๆผู้ผึ้งต่างๆมาตอมเขาก็จะมากินน้ำหวานที่เกสร แล้วก็ขาเขาก็จะไปถูกเกสรที่โผล่มา ข้างนอกนะคะเรียกว่าเกสรตัวผู้ก็จะเป็นละอองเหลืองๆนะคะ ก็ทำให้ตกไปในภายในดอก มีการผสมเกสร เพื่อสร้างเป็นผลนะคะ พอได้รับการผสมเกสรแล้วกลีบดอกก็จะเหี่ยวแห้ง ส่วนที่เป็น รังไข่ก็จะกลายเป็นผลให้เรา ได้กินนะคะ ผลและเมล็ด ก็คือส่วนที่ ดอกได้รับการผสมแล้วก็จะเกิดผลนะคะ นะส่วนเมล็ดก็อยู่ภายในผลนั่นเอง เป็นส่วนที่ดอกผสมเกสรเห็นไหมคะ นะถ้าเจริญเติบโตเต็มที่เนี่ย ผลสุก นะคะก็จะเห็นเมล็ด ชัดเจน นะเพื่อการขยายพันธุ์เพื่อให้มันจำนวนมากขึ้น นักเรียนดูนะคะอย่างเม็ดทับทิมเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย ก็ปล่อยถ้าลูกไหนแห้งแล้วมันก็จะหล่นมันก็จะขึ้นต้นเล็กขึ้น นะคะ ทับทิมในส่วนมากเดี๋ยวนี้ การขยายพันธุ์ก็จะไม่ค่อยใช้เมล็ดนะคะเพราะว่ามันจะกลายพันธุ์คุณสมบัติอย่างอื่นเนี่ย มันจะไม่เหมือนเดิมนะคะอาจจะไม่สมบูรณ์อาจจะแค่เกินเขาก็มีการตอนกิ่งเพื่อไป ขยายพันธุ์นะคะส่วนมะละกอ นะส่วนใหญ่จะใช้เมล็ดพันธุ์นะคะ นะเมล็ด เดี๋ยวครูแนะนิดนึงนะคะครูเคยปลูก เอาเมล็ดอย่างเงี้ยไปหว่านเลย ปรากฏว่ามันไม่ค่อยขึ้น นะต้องบี้มันให้ไอ้เปลือกหุ้มเมล็ดเนี่ย แตกก่อนนะคะเวลาเราไปเพาะเนี่ยมันจะ ขึ้นได้ง่ายนะคะอันนี้ประสบการณ์ครูเอง ตอนอันนี้มะม่วงนี่ชัดเจนเลยลูกนะคะ นะมะม่วงเนี่ย พอสุกแล้วเนี่ยสมัยก่อนเลยที่ยังไม่พัฒนาเรื่องการขยายพันธุ์ เขาก็จะใช้เมล็ดเนี่ยไปปลูกนะคะเดี๋ยวนี้ก็ผลผลิตมันช้านะคะกว่ามันจะโตเขาก็เลยตัด ตอนกิ่ง นะคะไปปลูกก็จะได้ 2-3 ปีหรือ5 ปีเนี่ยได้กินลูกแล้วนะคะไม่ใช้เมล็ด เหมือนเมื่อก่อนนะคะอันนั้นจะ10 ปีขึ้นไปถึงจะได้กินนะคะ อันนี้ เสริมนิดนึงนะคะประโยชน์ของ ส่วนของพืชไม่ว่าจะเป็นรากลำต้นใบดอกและผลนะคะ พืชมีประโยชน์ต่อเรามาก ก็จะ มีความจำเป็นในการ ประโยชน์ต่อคนนะคะอาจจะพูดผิดนิดนึง <laughs> จะใช้ในปัจจัย4ซึ่งขาดไม่ได้เลย นะ ปัจจัย4อันแรกก็คืออันที่1อาหาร เราใช้ประโยชน์จากพืชมาเป็นอาหารไม่ว่าใบ รากดอกต้นนี่กินได้หมดนะคะ อย่างใบกะเพราอย่างเงี้ยใบคะน้า เราก็มาเป็นอาหารเราได้นะคะ ส่วนรากเมื่อกี้นี้ <coughs> ก็ จะเอามาทำอาหารได้มันสำปะหลังอะไรเงี้ย นะคะ อาหารนี้เป็นสิ่งจำเป็นของมนุษย์หรือคนแม้กระทั่งสัตว์นะคะ ถ้าไม่สัตว์กินหญ้านี่ถ้าไม่มีหญ้ากินก็คงจะอยู่ไม่ได้นะคะอันที่สองเครื่องนุ่งห่ม เครื่องนุ่งห่มที่ ได้จากพืชก็เช่น ปลูกต้นฝ้ายแล้วเรามาทำเส้นใยตัดเป็นเสื้อผ้าให้เราใส่ เราไม่นุ่งผ้านี่คงไม่ได้นะคะอันนี้จำเป็นอีกนะคะปัจจัยสี่ที่คือสิ่งจำเป็น4อย่าง นะคะ ต่อไปที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยนี่ก็มา ใช้ไม้ใช้ลำต้นใหญ่ๆ มาทำเป็นที่อยู่สร้างบ้านนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่แต่ว่าการตัดต้นไม้มากต้นพืชใหญ่ๆที่ไม้มีคุณค่าทางเศรษฐกิจ เริ่มทำลายมนุษย์เราเนี่ยนะคนเราเนี่ย ทำลายต้นไม้เยอะ ฉะนั้น วัสดุที่เป็นไม้มาสร้างบ้านก็ไม่ค่อยมีเขาก็เลยต้องหา สิ่งอื่นมาสร้างบ้านแทนนะคะเช่นปูนเช่นเหล็ก และอีกอันสุดท้ายนะคะ ทำยารักษาโรค ต้นพืชเนี่ยมาทำยารักษาโรคได้หลายอย่างอย่างเช่นเมื่อกี้นี้ที่ครูบอกว่าขิงกระชาย นะคะตอนนี้ เราค่อนข้างจะ ฮือฮากันมากเอามา ทำเป็นเครื่องดื่มเพื่อ ต้านโควิดนะคะ ฟ้าทะลายโจรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นสมุนไพรที่ ภูมิปัญญาไทยนะคะของคนไทย เอามาใช้ตอนนี้กำลังใช้อยู่นะคะเพื่อบรรเทาอาการ โรคโควิด -19 นะคะ อันนี้ประโยชน์จริงๆมีอีกเยอะนะคะเวลาเราจำกัด นะคะ ครูก็จบเรื่องนี้เพียงเท่านี้นะคะมีอะไรครูจะเสริมให้ ในสัปดาห์หน้าอีกก่อนที่จะขึ้นเรื่องสัตว์ต่อไปนะคะ
ค่ะขอบพระคุณคุณครูเจี๊ยบดลพัฒน์มากๆเลยค่ะ อ่า
เดี๋ยวครูจะ ชี้แจงนิดนึงนะคะเกี่ยวกับเด็กๆ
ค่ะได้ค่ะ จากที่วันนี้นะคะได้อ่านคอมเมนต์ของท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะครูจอยก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับข้อเสนอแนะความแนะนำนะคะแล้วก็การพบปัญหาต่างๆนะคะก็จะขอน้อมเอาจุดต่างๆนะคะที่เป็นปัญหานี้นะคะมานะคะปรับปรุงนะคะให้ระบบการสอนออนไลน์ของสายชั้นป.1 ของเรามีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นนะคะแต่ว่าต้อง ขอคุยผู้ปกครองก่อนว่าในช่วงนี้นะคะหลังจากที่เหมือนว่าเราโดนนะคะพายุฝนนะตอนนี้กระหน่ำมาหลายวันนี้ก็มีปัญหา
อ๋อ สัญญาณอาจจะยังไม่ค่อยดีนะคะ
ใช่ค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ
บางที ค่ะ บางทีเนี่ยเด็กๆรอเหนื่อยก็เข้าใจนะคะครูก็ลุ้นจะให้ออกอากาศไว
ค่ะ มี แต่วันนี้ก็คือมี
ๆ
เด็กๆดูเยอะมากเลยค่ะวันนี้ยอดสูงสุดเลย
เหรอคะโอ้ยน่ารักทำงานครูมาส่งแล้วน่ารักมากเลยสวยๆกันทุกคนเลย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ ที่คุณครูประจำชั้นแต่ละท่านเนี่ยแจกแบบฝึกของนักเรียนไป เล่มนี้สี ฟ้าๆเขียวๆเลยนะคะวิทยาศาสตร์นี่จะเน้นเขียวๆ อันแรกครูถึงบอกว่าครูจะไม่พูดเกี่ยวกับร่างกายของเราเยอะนะคะเพราะมันจะไปซ้ำกับวิชาสุขศึกษานะคะพูดไปเดี๋ยวนักเรียนเบื่อเฮ้ยรู้แล้วนะคะ เปิดหน้าต่อไปเลยนะคะตั้งแต่หน้าแรกเลย
ถ้ามีหนังสืออยู่ใกล้ๆเด็กๆหยิบมาดูค่ะ
หยิบมาเลยลูกหยิบมาเลยครูรอ เดี๋ยวเกี่ยวกับอวัยวะภายนอกเนี่ยมี รู้จักกันแล้วเนาะในชั่วโมงครูสุขศึกษาครูอายนะ อันนี้เหมือนใบชีตใบงานที่คุณครูให้ไปเลยทำได้เลยลูกทำได้เลยบทที่หนึ่งในทำได้เลยนะคะ ก็จะเหมือนวิชาสุขศึกษา
หน้าที่เท่าไหร่เดี๋ยวย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ
อ๋อไล่ตั้งแต่หน้าแรกเลยค่ะบทที่หนึ่งเนี่ย
บทที่1นะคะ
มันจะเยอะแต่มันอย่างละเล็กละน้อยเพราะรูปภาพสวยงามนะ
ค่ะ
ดูอีกอันนึงนะคะ เนี่ยอันนี้ได้เหมือนเลยไหมคะลูกเนี่ยเหมือนกันได้เลยทำได้เลยนะคะ เนี่ยจนหมดที่หนึ่งเนี่ยผู้ปกครองบางครั้งจะ ช่วยเหลือนักเรียนบ้างบางทีมีข้อความยาวๆนะคะข้อความยาวๆอย่างเนี้ย เดี๋ยวคุณอาจจะมาเฉลยในวันหลังเนาะ
เอาเป็นว่า
อันไหนยากๆนะคะ
เดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะคะคุณครูก็จะมา เฉลยให้นะคะมาดูซิว่าเด็กๆนะตอบแนวทางนี้ไหม
จะมีหน้า13แล้วนักเรียนมันจะเหมือนการทดลองอะนะคะ นะอันนี้ การเคลื่อนที่นักเรียนต้องลองทำดูนะคะ
เป็นการฝึกกระบวนการคิดนะคะ
เป็นการใช่
วิทยาศาสตร์สำคัญมากๆเลย
เพียงแต่ติ๊กถูกเองก็บอกให้นักเรียนเขียนก็ได้นะคะนะค่อนข้างยาวนะคะ นะอันนี้ให้คะแนนเต็มๆเลย จนจบหน้านี้นะคะ ไอ้ที่แบ่งกลุ่มไม่เป็นไรเวลาเจอกันนี้อาจจะให้ทดลองอีกนะคะแต่ละห้องไม่ยากนะคะ แล้วขึ้นบทที่2ที่พูดที่เกี่ยวกับ พืชและสัตว์แต่ครูเอาเรื่องพืชก่อนเพราะเนื้อหามันจะอาจจะละเอียดนี้ครูอาจจะพูดไม่หมดเนาะเดี๋ยวมาเสริมในชั่วโมงหน้า ทำเรื่องพืช จนถึง หน้า32ค่ะนะคะจนจบส่วนต่างๆของพืชเนี่ยนะคะ มีอยู่ 2-3 แผ่นเดี๋ยวคุณนับก่อน2 แผ่นค่ะ2 แผ่นนะคะเป็นส่วนต่างๆของพืช นะใบชีตนักเรียนก็ทำแล้วนะคะ มีเล่มนี้ยิ่งดีเลยนักเรียนรักษา สมุดหนังสือแบบฝึกให้ดีๆนะคะอย่าให้ขาด นะคะทำส่งมานะคะ ส่วนเรื่องพืชก็จะต่อในสัปดาห์หน้านะคะ
ดังนั้นค่อยๆทยอยทำนะคะ ถ้าตรงไหนที่ยาวหรือไม่ได้ เดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะคะ วันพฤหัสหน้าคุณครูเจี๊ยบจะมาขึ้นเฉลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอไว้ให้นะคะ ท่านผู้ปกครองจะได้มาตามตรงนี้ดูตรงนี้ได้นะคะ เพราะว่า
เดี๋ยวเสริมอีกนิดนึง ใบงานที่คุณครูแจกไปนะคะ บางคนไม่กำหนด ชั่วโมงที่ครูสอนนะคะแล้วก็ไม่ได้ทำ แค่5 วันวันละใบนะรับรองต้องเรียบร้อยบางคนนี่สะสมไว้มัวไปทำอย่างอื่นนักเรียนพยายามทำตามตารางเลยนะคะนักเรียนจะ เสร็จงานพอดีนะคะอย่างน้อยวันละหน้านะคะเสร็จ5 แผ่น5 วัน นะคะอันนี้ย้ำหน่อยเพราะว่ามีนักเรียนบางคนทำไม่เสร็จ พอใกล้จะส่งร้องไห้อย่างที่ลูกบอกมาแล้วผู้ปกครองถูกแจ้งมา <laughs> โดนดุจะร้องไห้เพราะไม่ทำนะคะ
โอเค
ชั่วโมงนี้ครูก็ขอจบการเสนอเรื่องพืชในเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเนาะ
ค่ะ และเดี๋ยวช่วงบ่ายนะคะ จะเป็นการเรียนออนไลน์นะคะ กับคุณครูอายนะคะ ในวิชาสุขศึกษาค่ะ บ่ายนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ